หลังจากที่ทั้ง สี่ คนได้เสิร์ฟอาหารเรียกน้ำย่อยหรือ appetizer เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กรรมการก็ได้ลงมติกัน เป็นที่น่าเสียใจว่าหนึ่งคนที่ต้องหยุดการเดินทางในรอบนี้ ก็คือ
ใครสักคนหนึ่งต้องหยุดการเดินทางเนี่ยมันน่าเสียดายมากเลยอ่ะเพราะว่า หนทางข้างหน้ามันอีกนิดเดียวอ่ะที่จะได้แชมป์แล้ว
คุณยุบค่ะ
วันนี้ป้ายุบทำได้ดีมากๆแล้วล่ะครับเพียงแค่รสชาติกับความคิดสร้างสรรค์อาจจะสมบูรณ์น้อยกว่าคนอื่น แค่นั้นเองครับ
เมื่อมีข้อผิดพลาดแบบนี้เราก็คิดอยู่ในใจว่าเราก็ต้องยอมรับค่ะ
ป้ายุบครับตลอดเวลาที่อยู่ใน MasterChef Kitchen เนี่ยป้ายุบคือรอยยิ้มและพลังบวกของพวกเราจริงๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ป้ายุบเนี่ยเป็น home cook ที่มีความสามารถและพิสูจน์ให้พวกเราได้เห็นว่าอายุไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความฝันและคุณยุบเป็นความภูมิใจของพวกเราทุกคนครับ
เดี๋ยวไปทำให้กินที่บ้าน
แกยิ้มร่าเริงแจ่มใสไม่มีความผิดหวังออกมาทางสายตาให้ผมเห็นนี่สิคนที่จบการเดินทางแบบ สวยงาม
เดี๋ยวขอเชิญคุณยุบนั่งให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันที่เหลือพร้อมๆกับเพื่อนๆได้เลยค่ะ
ที่เข้ามาแข่ง MasterChef เป็นการตัดสินใจที่ภูมิใจมากๆที่นึกว่าจะตกรอบตั้งแต่ตอนไข่ดาวแล้วด้วยซ้ำมาไกลมากเรื่องทำอาหารเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่ดียังไงเราก็จะ พัฒนาตัวเองต่อไป
ป้ายุบจริงๆคือเหมือนเป็นแม่ของทุกคนในรายการแกจะมีพลังบวกให้กับทุกๆคน
อายุมากไม่ได้เป็นอุปสรรคที่จะทำให้คนน่ะทำตามความฝันแต่ถ้าเราพยายามเราทำด้วยความรักทำด้วยใจ ทุกคนทำตามความฝันได้แน่นอนค่ะ
นั่งแทรกกลางเฉยเลย
Haley Konya, H group.